สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายสมสีถ่ายรูปให้สองสาวกันนะจ๊ะ แดดมากเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ กดไว้เยอะๆอ่ะ เออ ร้อนอ่ะ ไปแล้วพี่น้องเนี่ยอ้อนขึ้นใหม่นี่จ้ะ ตึกนี่ ทุกอย่างมันใหม่ หมดเลยตอนยายสมมาบวชอ่ะ จะมีศาลานี้ แล้วก็พระอุโบสถสองหลัง มันสะท้อนแสงไม่รู้มันถ้ามุมเนี้ยน่าจะ เดี๋ยว ค่อยมองไม่เห็น เดี๋ยวค่อยถอดแว่นก่อน เพราะว่าเพราะว่าแสงมันไม่เห็นเลยเนี่ย พี่น้องจ๋าดูทะเลไปก่อนให้ยายสุมถ่ายรูปก่อนเลยจ้ะ ถ่ายรูปคน หนึ่งสองสาม ดูทะเลไปก่อนเลยจ้ะ
เอาก็มานำกันติ
เอาเอาภาพเดียวก่อนก็ได้ เดี๋ยว ภาพเดียวก่อน อุ้ยแสง โอเค เดินเลยค่ะ เดินเลย เนี่ยสุ่มเนี่ยจะตกสะพาน <laughs> อุ่นพี่น้องทะเล สวยไหมเอ่ย
เย็นมากเลย ข้างนอกมันร้อนเนาะข้างนอกนี้เย็นจังเลย
อืม มาหอนนี่เย็น
สบาย
หน้าอย่างนี้ก็มีอะไรอารมณ์หน่อมแนมบ้างอยู่วะเออไม่ใช่ว่าอารมณ์ต้องโหดตลอดเวลา
อืม นายเขาจะเอาทั้งรูป พี่น้องจ๋า ยายสุ่มจิตจีให้เวลามันเดินไปนะ ในคลิปอะ แต่ยายสุ่มจะถ่ายรูปน้องสาวก่อน เอาขันหย่อนโทรศัพท์ไปไว้ไหนอะ เอา เอาโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหน ฮะ เอา เอา หย่อนลงเมื่อกี้นี่นะ
เอาอีกตลกอีก
ตลกอีกแล้ว
ตลกหลายเรื่อง ก่อนก็หลาน
<laughs> ยายสุ่มขอโทษหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้า อ๋อ
ว่ามันเกิดที่เกิด
ทำไมแสงมันจ้าอย่างเงี้ย
ได้แล้วว่ะเสื้อปีก
มันดำ มันดำมาก ฉันว่ามันไม่ได้อะ
ตากอากาศบางปูมันหมดหรือยัง ของเลย
อืมพี่น้อง
อันนี้มันทะเลอย่าง
ฮะ
ทะเลอย่าง
ก็ทะเลไงแต่มันอยู่ไอ้นี่ไง
อันนี้มันทะเล
เออทะเลสาเซิงเซา
ทะเลสร้างเศร้า
เออ ตายละยังไงไม่รู้ว่านี่คือทะเลอะไร <laughs> ทะเลก็ยังว่าทะเล ก็ทะเลไง
เออ
นั่นไง
บางแสนนี่ไง อ๋อเหรอ มันก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆปากน้ำลงอ่าว
อืม
ภาคใต้ไปอันนี้มันก็ออก
อืม
ตะวันออกไงชลบุรีระยองตราด
อืมอืม
นู่นนะเขา เออสะพานใหม่
ตามขึ้นเนี่ยนะ
เขาสามมุกแล้วเขา
เนาะ
ไปอีกหน่อยก็จะนี่แล้ว เลาะไปแป๊บเดียว สะพานใหม่มันมีร้านกาแฟเปิดใหม่อเมซอนสวยนะมันยื่นไปในทะเลเลยนะแบบวิวแบบ
สวย
นี่ไงสกายวอล์กไปเด่นกระจกอะ
นี่นะ
เออ ไม่สูง
อืมพี่น้องสกายวอล์กเขาเดินกันเนี่ย
เดินไปดิ ไปดูเลย
เซียว โอ๊ยโทษจ้ะ <laughs> ไม่น่าจะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เห็นไหม
ตรงไหน
เขาขึ้นกันน่ะเขาขึ้นไปถ่ายรูปกัน
เข้าไปไหว้บ้างไงก่อน แล้วค่อยเดินไปนี่แล้วค่อยออกไปเลย
อ่ะ เดี๋ยว อืมไปไหว้พระเสร็จก่อนแล้วค่อยมาไปขึ้น คิดฮอดยายสมมามาบวชมาบวชชีหน่อย
ทองด้านนี้นะคะทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะคะ
ขอบคุณค่ะ เรามารับดอกไม้ค่ะ โอ๊ย โทษค่ะ โอ้ อันนี้จะเป็นกล้อง
ใช่แล้วก็
ยังฉันหาโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ฉันหายากยาก
ยิ้มแย้ม ยิ้ม
พี่น้องจ้าไหว้พระด้วยจ้ะ อ่ะ ยังไงคนเดียวก่อน หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม
อ่ะลูกคู่
อ่ารูปคู่ขยับเข้าไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ
อืม
ปิดทอง
เนาะไหว้สาเสร็จแล้วเราไปต่อกันจ้ะ
ไม่หมดโหแท้
เนาะปิดทองจ้ะพี่น้องจ้ามาทำบุญน้ำยายสุ
มีการเบียงกันเกิดขึ้น
เสียงอะไรกัน
คนเกิดวันเสาร์ ปีเดียวกับปีหมาวันเดียว
กระตะทากันเหรอ โอ้ย
ถามว่าเกิดวันอะไรก็บอกว่าเกิดวันเสาร์ สองพญามาพอกันนี่นางก็เป็นประสาท
อ่ะพี่น้องมาปิดทองกับยายสุ่มปิดทองกัน สาธุอย่าให้เจ็บอย่าให้ปวดน้ำแข็งน้ำขาเด้อจ้า
นี่ลงปูสุก
อ่ะ
ของวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้
แล้วลงปูสุกนี่
เนี่ยหลวงปู่สุข นี่หลวงปู่สุขปิดทองหลวงปู่สุขจ้ะ คลิปนี้ยายสุ่มก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเพราะว่ายายสุ่มสิ ปิดทองให้เรียบร้อยกันฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อสวัสดีค่ะ